ฟินที่ทั้งเต็มอิ่มเต็มตาและเติมเต็มใจสำหรับชาวสไนเปอร์ที่ได้มารวมตัวกันในอำพลฟู้ด present แดนบีม Dream 2B คอนเสิร์ต 21 ST Century Daddy Club อำพลฟู้ด present แดนบีม Dream 2B คอนเสิร์ต 21st Century Daddy Club คอนเสิร์ตใหญ่ส่งท้ายปี 2024 ที่ RS Showbiz ในเครือ RS Music จัดเซอร์ไพรส์ด้วยโชว์สุดพิเศษแบบลืมหายใจให้กับสองพ่อพ่อ แดนบีม ไอดอลสุดแซ่บที่ทั้งร้องเล่น เต้นในกระบะน้ำโชว์ซิกแพ็คร่างทองอย่างที่ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อน แต่ฝึกซ้อมฟอร์มกล้ามอย่างหนัก เพื่อให้ทุกคนที่อยู่ใน Impact Arena เมื่อคืนวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมาได้ภาคภูมิใจในเมนคนแรกกับลุคใหม่แบบสับ ฉบับ แดนบีม โดยความสนุกสนานเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ Club Daddy เปิดตัวด้วยแสง สีสุดอลังการพร้อมเสียงกรี๊ดดังลั่นให้กับการปรากฏ ตัวของสองไอดอลและทีมแดนเซอร์ที่มาออกสเต็ปมันจนเต็มเวทีกับเพลง Call Me Daddy ตามด้วยใช้เบอร์เดิม โสด หลังพูดคุยทักทายก็ไปสู่ช่วงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโตมากับ RS หรือที่ทั้งคู่เรียกว่าช่วงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพลงฮิตเฮียฮอประกอบด้วยเพลงดังที่สองหนุ่มชื่นชอบในช่วงเวลาเดียวกันอย่าง ใจเกเร รักไม่ได้หรือไม่ได้รัก มีอะไรอีกไหมที่ลืมบอก Top Secret ก่อนจะข้ามจักรวาลมาพบกับหนุ่มหล่อสุดละมุน โต ศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร ที่นอกจากจะมาร้อยเรียงเพลง คิดมาก ผ่านการบรรเลงเปียโนเวอร์ชั่นใหม่ก็ยังมาเคลียร์ใจเรื่องนางเอก MV น้องแพตตี้ ของแดน ในเพลงของหัวใจ ส่วนโจทย์อย่าบีม ก็ขอขุดอดีตที่เคยแพ้อันดับให้กับเพลงของโต แต่พอได้มาโชว์ร่วมกันในเพลง แฟนใครไม่รู้ และ มัง ก็กลายเป็นเวอร์ชั่นที่น่าจดจำอีกครั้งหนึ่ง เข้าสู่ช่วงเอาใจเหล่าสไนเปอร์ให้ได้กรี๊ดสุดเสียงเมื่อพ่อพ่อลงมาเสิร์ฟอ้อมกอด พร้อมกลิ่นอายให้แบบใกล้ชิดติดโซน mini stage ในเพลง ใกล้ สายตายาว ก่อนจะถึงฉากสำคัญที่ทุกคนแอบหวัง จะได้ชมโชว์สุดพิเศษแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนจากสอง daddy ที่ก็ไม่เกินคาดเพราะภาพร่างทองกล้ามแน่นพร้อมสเต็ปเต้นเตะน้ำกระจายก็ทำเอาสไนเปอร์เกือบหัวใจวายกล้องมือถือสั่นไหวไปกับจังหวะเพลง อยากให้พักหายใจหายคอแล้วมาตามความสนุกกันต่อกับแก๊งป่วนสุดฮาโกตีอารามบอยและจตุรงค์ที่พาทุกคนย้อนความหลังเอา หนังดังที่ยังอยู่ในใจมาให้แฟนๆหายคิดถึงในช่วง musical แสบสนิทสิทธิ์คลื่นเหงาที่ได้แขกรับเชิญอย่างเจนนี่ปานันมาเติมสีสันบนเวทีในเพลง แช่แวบ ไม่อยากเป็นพระ กับ แดน ก่อนที่สาวข้างบ้านอย่าง พอลล่าเทเลอร์ จะก้าวออกมาเซอร์ไพรส์สไนเปอร์ ด้วยชุดสีแดงสดสวยสะกดทุกสายตาจนทำให้เพลง อยากให้รู้ว่ารักเธอ ในเวอร์ชั่นของบีม นั้นหวานโรแมนติกไปทั้งฮอลล์กลับมาในช่วง 2020S ที่การันตีความเป็นไอดอลตัวพ่อที่อยู่มาทุกยุค ด้วยการเลือกโชว์เพลง 7 ผลงานเดี่ยวของ ยุงกุก มักเน่ทองคำแห่งวง BTS ก่อนจะนำเพลงป๊อปสมัยใหม่มาผสมผสานกับผลงานของ D2B จนเป็นเวอร์ชั่นที่ไพเราะลงตัวอย่าง ดาวหางฮัลเล่ Halley Comet X ปาฏิหาริย์ครั้งสุดท้าย และต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นของเธอเท่านั้น X นับตั้งแต่วันที่ฉันรักเธอ พร้อมๆกับการโคจรมาพบกับวีวิโอเลวอเทีย สาวสวยมากความสามารถที่สารภาพว่าเป็นแฟนคลับตัวยง D2B มาตั้งแต่อายุ 9 ขวบจวบจนวันนี้ที่ Mission Complete ได้มายืนบนเวทีเดียวกันเพื่อโชว์ พลังเสียงแบบ inner มาเต็มกับเพลง The Trouble Is ปัญหาของฉัน จังหวะจะรัก เวลาไม่เคยพอ พร้อมชวนพ่อพ่อโยกต่อกับเพลงฮิต APT เป็นที่แรก การเดินทางมาถึงช่วงเวลาของ D2B FAMILY เริ่มที่เพลง ไม่มีเธอวันนั้นไม่มีฉันวันนี้ ที่แดนบีม ตั้งใจถ่ายทอดในความรักความผูกพันให้กับสไนเปอร์ทุกคนจนมาถึงซีนน่ารักของภรรยาทั้งแพตตี้ อังสุมาลิน และออยอติพรจิตธรรมวงศ์ที่พาสมาชิกตัวน้อยขึ้น มาจอยบนเวทีงานนี้ พี่ทีทีทองธรรม น้องพีพีทองธรรม และอัยวาไอวาริน อัญญาอัญญาริน ตันจรารักษ์ก็ทำให้ทุกคน ได้เห็นมิติใหม่จากเพลง ไม่เปลี่ยนใจ เธอคนเดียว ในแบบป่วน และเปลี่ยนไปจากเดิมเพิ่มเติมฉากสำคัญที่เชิญ คุณพ่ออุดม กิตติกรเจริญ คุณพ่อของบิ๊กปานรวัตรกิตติกรเจริญ ขึ้นมาถ่ายภาพครอบครัวพร้อมๆกับฟังเพลง คนใจอ่อน อ่อนใจ ที่ทำให้หลายคนมีน้ำตา เวลาผ่านมาถึงช่วงท้ายที่พ่อพ่อพาร์ทไนเปอร์เต้นไปกับเมดเล่เพลงฮิตประจำตัว ไปน่ารักไกลๆหน่อย ซ่า สั่นๆ ก่อนจะส่งเพลงซึ้ง แค่1 นาที ต่อหน้าฉัน เธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร ให้ความรู้สึกฟูลฟีล! เติมเต็มความสุขความทรงจำสำหรับทุกคนตลอดไป ซึ่งนอกจาก